สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์นะครับผมแปลข่าวไว้ช่วงเช้านะครับผนวกกับช่วงเย็นนะครับกลายเป็นข่าวใหม่ในช่วงวันนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้ของสเปอร์นะครับผมขออนุญาตสรุปนะครับสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาของสโมสรสเปอร์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสโมสรนะครับและสโมสรเนี่ยเซ็นสัญญากับใครได้บ้างนะครับก็เริ่มต้นจากดีลที่จบไปแล้วรอ official อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ ข่าวที่1นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับกองกลางของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ย้ายมาร่วมทีมสเปอร์นะครับด้วยค่าตัวประมาณ20 ล้านยูโรนะครับรายละเอียดส่วนตัวเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็จะเซ็นสัญญา5 ปีนะครับฮอยเบิร์กถือว่าเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกเรตเบลนะครับเบลในข่าวในสเปนในวันนี้เนี่ยคือตอนนี้ไม่ได้ลงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเกมสุดท้ายก็ไม่ได้ลงนะครับตอนนี้ข้าสโมสรจะขายท่าเดียวนะครับสื่อต่างประเทศรายงานวันนี้นะครับว่าเบลเนี่ย มาดริดจะปล่อยในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สโมสรเรอัลมาดริดทำผิดพลาด ก็คือการไม่ปล่อยเบลนะครับไปเล่นในลีกจีนในราคาแค่1ล้านปอนด์นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็น ข้อเสนอที่เบลได้ในลีกจีนนะครับสุดยอดมหาศาลเลยแต่ว่าค่าตัวในการย้ายทีมอ่ะมันน้อยมากเลยนะแต่มาดริดไม่ปล่อยไปครับ นั่นก็หมายความว่าเป็นที่มาที่ไปของเบลต้องอยู่กับเรอัลมาดริดไม่งั้นได้ย้ายทีมไปนานแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันต่อนะครับแต่เป็นการเซ็นสัญญากับกองหน้าตัวใหม่นะครับวันนี้นะครับกองหน้าที่สเปอร์สนใจก็คือคอรัมวิลสันนั่นเองนะครับคอรัมวิลสันกองหน้าของสโมสรบอร์นมัธเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลนะกองหน้าวัย 28 ปีคนนี้อาจจะตามฮอยเบิร์กมาเล่นที่สเปอร์นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวนะครับเรื่องราวในสโมสรในวันนี้เนี่ย มีประเด็นที่พูดเยอะมากแต่ผมขออนุญาตเลือกนะครับ ประเด็นที่1นะครับที่มีการพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องราวของไรอันเซซิยงนั่นเองนะครับไรอันเซซิยงเนี่ยเคยอยู่กับสโมสรฟูแล่มนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ฟูแล่มเนี่ย ได้เลื่อนชั้นนะครับล่าสุดนะครับตามรายงานจาก The Daily Mirror นะครับว่าสโมสรฟูแล่มเนี่ยปรารถนาที่จะขอเซ็นสัญญาอาจจะยืมตัวของไรอันเซซิยงเนี่ยมาอยู่กับฟูแล่มก่อนแล้วค่อยซื้อขาดนะครับล่าสุดนะครับโชเซ่ มูรินโญ่นะครับได้ปฏิเสธดีลนี้ไปแล้วนะครับคือจะเก็บไรอันเซซิยงไว้นะครับทีนี้เนี่ยในสื่อระบุไว้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างแลนเซซิยงกับโชเซ่มูรินโญ่นั้นเนี่ยไม่โอเคกันเลยนะครับหลังจากการระบาดของโควิดเนี่ยที่มีเกมแข่งขันในลีกล่าสุดเนี่ยเซซิยงนะครับไม่ได้เล่นสักนัดเลยนะครับในสื่อบอกไว้ประมาณนี้เนาะตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอนนะครับว่านักเตะวัย 21 ปีคนนี้รู้สึกผิดหวังนะครับกับสถานะเป็นตัวจริงแต่ไม่ได้ลงสนามคือเขาเขียนสถานะไว้ว่าการย้ายทีมจะต้องอยู่ในชุดใหญ่อะแต่ไม่ได้ลงสนามครับมันผิดหวังตรงนี้นะครับแล้วก็อยากจะย้ายออกจากสโมสรพิจารณาอยู่ในตอนนี้นะครับ ตามรายงานอีกนะครับว่าเซซิยงเองเนี่ยอาจจะลองกลับไปอยู่กับฟูลแลมไหมล่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยในแหล่งข่าวในสโมสรน่ะสกอตต์ปาร์เกอร์ก็คือโค้ชของฟูลแลมนะครับต้องการดึงเซซิยงเนี่ยคือแต่ว่าดีลเนี้ยล้มลงไปเพราะว่ามูรินโญ่ไม่ให้ย้ายนะครับทีนี้ ทางฝั่งสเปอร์ยังไงต่อล่ะเซซิยงเนี่ยดูแล้วนะครับไม่มีโอกาสลงสนามให้กับมูรินโญ่แน่เพราะมูรินโญ่เน้นเกมรับไงเซซิยงถนัดกับเกมรุกฉะนั้น เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันครับชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของเซซิยงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับกับการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวานะครับแบ็คขวาที่ไปแล้วนะครับก็มีใครนะคายวอลเกอร์ปีเตอร์ไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วเนี่ยโอ้โหเทพเลยนะครับอีกคนนึงเซิร์กโอริเยกำลังจะเจรจากับเอซีมิลานค่าตัว30ล้านปอนด์นะครับล่าสุดนะครับสเปอร์เนี่ย หาตัวแทนแล้วนะครับมูรินโญ่นะครับตัวแทนของ2คนนี้ในตำแหน่งแบ็คขวาก็คือโมฮัมเหม็ดเซกีเซลิกนะครับโมฮัมเหม็ดเซกีเซลิกคือใครนะครับเป็นนักเตะตำแหน่งกองหลังของสโมสร เป็นทีมชาติตุรกีนะครับเอ๊ะคนนี้สโมสรลิวเปล่าสโมสรลิวใช่ เล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลข17นะครับทีมชาติตุรกีตำแหน่งกองหลังเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยมูรินโญ่เดี๋ยวความสูงก่อนอายุ23ปีสูง180เซนติเมตรหนัก78กิโลกรัมนะครับเด็กคนนี้ มูรินโญ่จะทำธุรกิจในการเซ็นสัญญากับเซกินะครับเซกิผมอ่านว่าเซกิแล้วกันนะครับตำแหน่งแบ็คขวาค่าตัวในการย้ายทีมตอนย้ายมาอยู่กับสโมสรลิวเนี่ย 2.5 ล้านยูโรเองถ้าจะมาอยู่กับสเปอร์เนี่ยดูแล้วนะครับอาจจะต้องสูงกว่านี้นะครับผมไม่เห็นว่าเขาจะ พูดถึงราคาค่าตัวนะครับแค่บอกว่ามาอยู่กับลิวแค่ 2.5 ล้านยูโรนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตำแหน่งแบ็คขวาที่มูรินโญ่จะมาแทน เซิร์กโอริเยกับคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพอีกนะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นการพูดถึง นักเตะตำแหน่งเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับตามรายงานจาก Daily Mirror นะครับแผงหลังมูรินโญ่เนี่ยวางแผนไว้ว่าจะดึงนะครับเดนิสเซอร์คิน เดนิสเซอร์กินคือใครนะครับเป็นนักเตะหมายเลข 77 เล่นตำแหน่งกองกลางนะครับเอ๊ะแปลกเนาะอาจจะเป็นมิดฟิลด์ holding ball ก็ได้ผมเดานะเอามาเป็น holding ball ก่อนแล้วก็อาจจะเอาอีริกไดเออร์ไปเล่นแบ็คขวาอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเอาไดเออร์มาอยู่เซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าเดนิสเซอร์กินเนี่ยดาวรุ่งคนนี้จะถูกมูรินโญ่เนี่ยดึงมาเล่นในชุดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการปรับทัพบางทีอาจจะต้องไปเล่นแบ็คบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็รอดูกันไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตองกี้เอ็นดอมเบเล่นะครับมันเป็นอะไรที่ยังไม่จบนะเพราะผมสรุปง่ายๆเลยสถานการณ์ของตองกี้เอ็นดอมเบเล่เนี่ย คือตองกี้เนี่ยไม่ถูกกับมูรินโญ่ตรงๆเลยและจะไม่ทำงานด้วยทีนี้เนี่ยการขายตองกี้เนี่ยมูรินโญ่บล็อกการย้าย เนี่ยเรื่องสำคัญเลยครับบล็อกการย้ายแต่ไม่ให้ลงสนามคือเหมือนกับดัดอะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่แดนนี่เลวี่ครับแดนนี่เลวี่เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ยังไงอะ มันมีได้2ทางก็คือถ้าไม่ได้ค่าตัวเนี่ยในตอนเข้ากับตอนที่ย้ายมาสมมุติว่าเขามาในราคาสมมุตินะครับ50ล้านปอนด์เนี่ย ตอนขายก็ต้องประมาณ50ล้านปอนด์แบบนี้ให้ย้ายได้หรืออาจจะได้กำไรเล็กน้อยนะครับแต่ถ้า ไม่ได้ลงสนามแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันยกเว้นนักเตะขอย้ายนะครับถ้าย้ายแล้วราคาน้อยกว่าราคาที่ซื้อมาก็ไม่ขายเหมือนกันฉะนั้นแดนนี่เลวี่มี2ทางครับให้มูรินโญ่ใช้อันดอมเบเล่ต่อกับคืออยู่จนครบสัญญาที่มีอยู่นะครับกับขายแล้วได้กำไร นี่แหละทางออกมีแค่นี้เท่านั้นนะครับคือได้ลงสนามกับขายทิ้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแยนแฟร์ทังเกนกันนะครับก็แยนแฟร์ทังเกนในตอนนี้นะเจ้าตัวเนี่ยออกจากสโมสรสเปอร์ไปแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่แยนแฟร์ทังเกนเนี่ยแปะไว้ในทวิตเตอร์ของเขาก็คือภาพกับเพื่อนร่วมทีมในอดีตครับก็ถ้าเราเข้าไปดูทวิตเตอร์ของแยนแฟร์ทังเกนนะครับเขาก็จะแปะในช่วงเวลาเก่าๆที่ไปเที่ยวกันกับพวกเอริกไดเออร์พวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นความหลังไปแล้วเนาะเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยย้ายออกจากสโมสรสเปอร์ไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เรดแนปกันนะครับวันนี้เรื่องราวของกลยุทธ์เนี่ยถ้าเราดูการแข่งขันในสมัยก่อนนะที่สเปอร์มีผู้เล่นระดับชั้นยอดหลายคนนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยจะมีโค้ชอย่างแฮร์รี่เรดแนปเนี่ย เป็นผู้จัดการทีมนะครับเป็นโค้ชนะครับในยุคนั้นเองเนี่ยพอเมอร์สันเขาบอกเลยเนาะว่าในยุคนั้นเนี่ยแฮร์รี่เรดแนปเนี่ยเป็นเจ้ากลยุทธ์คนหนึ่งเลยที่เก่งมากในการต่อกรกับอาร์แซนเวนเกอร์ของอาร์เซนอลคือสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยมันนะครับนักเตะนี่ยิ่งแมตช์ที่เสมอ 4-4 หรือ 4-3 อะผมจำไม่ได้แต่ผมดูการยิงประตูโหมันมากนะครับมันจริงๆแล้วก็กลยุทธ์ของอาร์แซนเวนเกอร์กับแฮร์รี่เรดแนปเนี่ยตัวของพอลเมอร์สันมองว่าแฮร์รี่เรดแนปเนี่ย มีกลยุทธ์ที่ดีกว่าอาร์แซนเวนเกอร์นะครับแต่มันก็เก่งกันคนละแบบนะครับคือ2คนนี้เก่งเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็พูดกันแบบเป็นเรื่องของอดีตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาเรนเบนกันนะครับดาเรนเบนเนี่ยเฝ้าดูพัฒนาการของดาวรุ่งของสเปอร์หลายคนดาเรนเบนบอกนะครับว่าผมรู้สึกว่านะรู้สึกตื่นเต้นกับเด็กคนหนึ่งที่ปล่อยให้ยืมตัวไปเขาคนนั้นก็คือทรอยแพลอตนั่นเองนะครับทรอยแพลอตเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจและอนาคตเนี่ยคนนี้ถ้าปล่อยให้ยืมตัวนะและกลับมาเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้เล่นหลักของสเปอร์ในอนาคตนะครับนี่คือความประทับใจของดาเรนเบนนะครับต่อทรอยแพลอตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ สโมสรเชลซีนะที่มีข่าวเชื่อมโยง กับสโมสรสเปอร์นะครับเชลซีเซ็นใครอะ เซลโจเรกูลอน เซลโจ เรกูลอนนะครับซึ่งเป็นนักเตะของสโมสรเรอัลมาดริดอะจริงๆแล้วสเปอร์สนใจคนนี้มาก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่า เรกูลอนเนี่ยตอนนี้ ใกล้ที่จะได้ไปอยู่กับสโมสรเชลซีแล้ว เนี่ยที่มาที่ไปนะครับสเปอร์ยังไงอะสเปอร์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับฉะนั้นดูแล้วนะครับ มีไรอันเซซิยงแต่ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะแท็กติกของมูรินโญ่มันแตกต่างจาก ไม่ใช่เกมลุกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเซซิยงไม่ happy ฉะนั้นมูรินโญ่จะเสริมใครเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าแบ็กซ้ายยังไม่โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไรอันเฟรเซอร์กันนะครับเฟรเซอร์นี่ก็ทำแสบนะจริงๆเนี่ยผมก็ว่าเขาเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่นให้กับบอร์นมัธนะครับจริงๆถ้ามีเฟรเซอร์นะบอร์นมัธอาจจะไม่ตกชั้น เพราะว่าเฟรเซอร์เนี่ยหมดสัญญา30เนี่ยเขาหยุดเลยเขาไม่เล่นให้สโมสรเลยมันเหมือนกับ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันขัดแย้งอะไรกันอะแต่มันต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับทีนี้บอร์นมัธก็ตกชั้นทีนี้ เจ้าตัวก็เป็นฟรีเอเย่นต์เนาะเหตุผลที่เป็นฟรีเอเย่นต์เพราะอะไรเขาต้องการค่าเหนื่อยประมาณ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ต้องการรายได้ที่เยอะกว่าเดิมซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็มีสโมสรสเปอร์กับเอเวอร์ตันเนี่ยยื่นข้อเสนอให้ในระดับ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงนะครับแต่ดูเหมือนว่านะครับ สโมสรคริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ที่เขายื่นให้แค่ 55,000 ปอนด์ฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลหรือสเปอร์ยื่นให้ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็จบได้สำหรับดีลนี้นะครับก็ต้องรอดูกันเนาะสำหรับดีลของไรอันเฟรเซอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟาบิโอคาเปโลกันนะครับวันนี้เขาได้พูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านิโคโลซานิโอโลนะครับคือ ตัวของคาเปโลเนี่ยมองเลยนะครับว่าซานิโอโลเนี่ยในอนาคตอันใกล้นะ ถ้าเขายังเล่นทีมระดับท็อปหรือเล่นให้กับสโมสรใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขาจะคว้าบัลลงดอร์ได้นะครับเอาสั้นๆแค่นี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเลลี่คิงนะครับกับบทบาทของการช่วยมูรินโญ่คุมทีมนะครับแท็กติกของมูรินโญ่เนี่ยกับเลลี่คิงเนี่ยจะไปกันได้ไหมนะครับรอติดตามชมซีซั่นหน้านะครับตอนนี้เลลี่คิงเนี่ยกลายเป็นผู้ฝึกสอนใหม่แล้วนะครับ เป็นไงไหมครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ในช่วงเย็นนี้นะครับจัดให้กับแฟนสเปอร์เรียบร้อยนะครับก็คุณอดุลล้อหน่อยเนาะคุณอดุลเล่นพิมพ์ผม แม่นะผมบางทีผมก็ต้องจัดการบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่เคยโกรธใครสักคนเลยนะครับไม่โกรธคุณอดุลด้วยนะคุณอดุลก็มาคอมเมนต์ดีๆแล้วกันนะครับก็ข่าวสเปอร์จัดให้กับแฟนสเปอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ